ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันจะกงแรงอะเจม <laughs> ไอ้แก ลุกไงวะ <laughs> ไอ้แกผม ล็อกเองครับ <laughs> วิธีการแก้วิธีอย่างนี้นะครับผม ให้เราทำการ รอนั่นเองนะครับ รอ รอนะครับผมแล้วเราก็กดย้อนพับจอนะครับผม ไปที่เฟซ เลือกอะไรก็ได้นะครับ เลื่อนนับไปเลย2 3 วิ1 2 3ไปกลับ อ้าวไอ้เหี้ยมันยังเหมือนเดิมเลยเฮ้ย ใช่เหรอวะเฮ้ย กูจะดูแผนที่ไงวะเนี่ยโอ้โหสุดยอด เฟซชิบ้าใช่ไหม ไม่รู้โอเคโอเคได้ จะเล่นยังไงวะเนี่ยตาลายเลยเฮีย นะครับผมมาเดี๋ยวเกมนี้จะเล่นให้ดูนะครับแบบนี้แหละ ได้บอกนะ เฮียเล่นยากจัดๆอ่ะ ที่หันยากหันเย็นใช่ล่ะ เดี๋ยวเราก็รอนะครับรอแบบนี้นะ เราลองกลับเข้า Free Fire เข้าได้ไหม แต่เกมนี้ผมจะต้องแอบทั้งเกมซะแล้วมั้งครับ โอเคกูละ เข้าใจกูแล้วกูจะเล่นยังไง คือเกมนี้ผมเอาที่หนึ่งไม่ได้แน่ครับผม ก็ผมจะมีวิธีการแก้ง่ายๆนะครับ ครับวิธีการแก้นะครับให้เรากดแท็บมานะครับผม แล้วก็เลือกมาที่ Free Fire ลบทิ้งครับผม แล้วเราก็กดเข้าไปที่ Free Fire ใหม่ครับเพื่อทำการเข้าใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม ก็สังเกตเอานะว่าจากไฮยาโตะเตี้ยๆครับก็จะกลายเป็นไฮยาโตะตัวสูงๆเดี๋ยวเราไล่รีบฟาร์มครับเหมาะเมืองขัดตัวโคตตัวนะผม ไม่ต้องสังเกตนะผมพากก่อนนะผม ก็รอนะผมมันจะนานหน่อยนะวิธีการเข้าใหม่นะ มันก็จะอยู่ที่เดิม นี่ไง มาหายแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลยนะผม ครับผมก็เล่นไม่เก่งมากนะหรือเล่นไม่เป็นเลยก็ได้นะครับ ไม่อยากหยิบดอกฟ้า ไม่มีปัญญา เลี้ยงดู เพราะเธอนั้นเลิศรู้ ฉันคงเอื้อมไม่ถึง ผม เงียบไปสักนานเลยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะผม ก็ตอนนี้ก็หายนะ ตัวอะไรวะเข้าใจนั่งเพื่ออะไร นั่งให้คนยิงอ่ะ ใครที่ฝึกไปแล้วก็บอกเลยนะครับการลุกนั่งเก็บของนะครับผม เห็นปะเมื่อกี้กดอย่างเร็วเลยใครทันมั้ง ถามว่าทำไมผมฟาร์มนอกวงนะครับ ไม่รู้ครับ ตอบตรงเลยคือไม่รู้ครับผม ก็เดี๋ยวเข้าวงนะครับผมจะปั๊มยาไป1กล่องนะครับผม เพราะว่ายางหน้ามันรู้สึกจะมี1กล่องนะ โอเคมี1กล่อง ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆเพราะว่า ยามเยอะนั่นแหละเห็นไหม ก็พอ2อยู่ข้างล่างอีกเดี๋ยวผมก็ไปเก็บพอ2อีก นะครับผม ข้างบนก็มีอ่ะ ก็กูใส่ปอตามนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยนะครับผม ครับผมไม่ต้องรีบครับผม เขียนนี้อยู่นานๆนะผม รู้จักคนแล้วนะครับผม47 คนนะอันนี้แรงซิเวอร์นะครับผม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองเข้าวงกันนี้จะเข้าทันไหม นะครับผม ผมก็อยากรู้จะเกิดว่าจะเข้าทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองไปเข้ากันดู ก่อนเข้านะครับผมใครที่อยากรู้สเต็ปการที่ผมเข้าวงแล้วไม่มีเลือด แบบเลือดเต็มนะครับผมก็จะผ่านยา1กล่องนะครับผมแล้วก็จะดีดเครื่องไปเลยนะ ไปครับผม ก็ใช้วิธีนี้นะเพราะว่ามันไม่รู้ดิมันน่าจะเร็วกว่านะ ดิพอเราไปตรงนี้เราต้องไปนั่งพันยาอีกนะครับผมตัวที่ ตอนนี้เราไม่ต้องพันยาแล้วเพราะเราอยู่ในวงแล้วนะครับผมอ่ะ ง่ายปะ ก็เดี๋ยวจะไปหาเก็บไฮไลท์กันนะครับผม อันนี้ทิ้ง3ทิ้งโอเคครับผม ก็เดี๋ยวหาปืนที่ พอยิงได้นะครับผมอันนี้ก็ ยิงได้นะแต่ว่ามันยิงเข้าหัวยากนะ ผมไม่ได้ชำนาญอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็ฟาร์ม ก็เห็นนะเจอเหตุอีกแกเราต้องรีบนะ แล้วก็จะดูวงต่อไปนะดูวงต่อไปก็จะอยู่ที่ เนี่ยวงจบประมาณตรงนี้นะครับผมเนี่ยประมาณตรงนี้ ว่าเป็นต้องกดนะครับเรามีเหตุแล้ว ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆครับค่อยๆเดินเกมไป ก็ใครทำงานก็จะอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมโคตรเร็ว ก็ทำการให้ว่ามันจะตันนะเวลาเก็บของนะครับผม ครับผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม โอเคนี่จะไปดูกันเลยนะว่าจะทำเจออะไรอีกหรือเปล่า ก็เจออะไรตรงไหนเมื่อไหร่จะสอนทันทีเลยนะผม ผมก็ลองผิดลองถูกมามั่งแล้วนะว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แค่บางอย่างนะผม โอ้ยมีคนก็ปล่อยเขายิงกันไปนะผมเราไม่เกี่ยวครับ ก็รอไปนะครับผม ทำไมมีแต่ M60 วะ ไม่เข้าใจ นะครับ <coughs> ก็เกมนี้จะมาลองเล่นดูนะครับไอ้ M14 เนี่ยมาลองเล่นดู ที่แล้วเล่นไปนะครับก็ ตอบรับมาดีอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราวิ่งตามวงเข้าไปก่อนให้เราวิ่งตามวงไปประมาณ2 นาทีหรือนาทีประมาณ5 วิก็ได้นะเพราะว่า วงบีบเร็วมากครับวง3ให้เขาว่าผม ตามบอทมันยิงยากมากแล้วก็ไปยิงไกล นะครับผม ก็จะลองเล่นสกาดู งานงอย่อมแพ้ไฟนะครับผม ทุกคนครับเดี๋ยวหาที่กำบังแป๊บนึงนะครับผม ผม ไปหาเกมหาได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน แพ้สักกี่คิวนะผม เจอคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ ยังแม่น ยังแม่นนะครับคนนี้แม่นจัดแม่นมาก90นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม ได้แล้ว50นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับที่จะมาฆ่าง่ายๆก็ฆ่ายากอยู่นะครับผม ทีมนี้เขาน่าจะได้ที่หนึ่งนะครับผม เอ้า ประมาณนี้ คลิปนี้จะไม่ได้ไฮไลท์มากเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะเป็นการไต่แรงซะมากกว่า โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายครับผม